สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกแล้วเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็วันนี้นะเรามากับคันนี้เลยค่ะ รถยนต์ Hyundai H-1 รุ่น Top Deluxe นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียว ที่สำคัญนะคุณลูกค้าคันนี้ยังมี warranty ของศูนย์ Hyundai เหลืออยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ซื้อไปใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้ในส่วนของ warranty ศูนย์ต่อได้เลยเนาะก็คือเลขไมล์ก็แค่ สามหมื่น โลนะคะ ประวัติชัดเจนเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยหน้ากระจังเป็นโฉมเชนตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่น Staria นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมเชนตัวสุดท้ายแล้วนั่นเองเนาะไฟหน้าของเราก็จะให้เป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยเลยนะคะถัดมาค่ะคุณลูกค้าเรามาดูในส่วนของตัวยางของเรากันบ้างนะ อ่าคันนี้นะคะล้อแม็กของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์ฮุนไดนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือแต่งเพิ่มแต่อย่างใด แต่ที่เพิ่มเติมก็คือคันนี้ได้เป็นยางใหม่แกะกล่องด้วยนะคะ เป็นยางใหม่แกะกล่องปี สองพันยี่สิบสาม จะเห็นว่าตัวดอกยางเนี่ยก็ยังอยู่เต็มๆอยู่เลยเนาะดอกยางหนวดกุ้งอะไรคือยังอยู่ครบคัน เพราะว่า ยางอันเนี้ยเพิ่งวิ่งมาจากร้านยางเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มาจอดอยู่ที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองเลยนั่นเองเนาะ อ่านี่เลยแล้วก็รุ่นท็อปดีลักของเราเนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันแล้วนะคะ รุ่นท็อปอันนี้เป็นสเปคเดิมจากศูนย์เลย ใครหารถยนต์ Hyundai H-1 นะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยมีมาแบบว่าเนืองแน่นจัดเต็มมากๆนะคะถัดมาคันนี้จะมาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์ด้านหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้าที่มาจากศูนย์เลย เดี๋ยวเราลองมาเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้ากันดูเนาะ อันนี้หญิงจะลองเปิดจากรีโมทนะคะ ไม่แน่ใจว่ากดถูกฝั่งหรือเปล่า เดี๋ยวลองก่อน อ่า อันนี้น่าจะกดผิดฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราลองดูทางนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาดูในส่วนของเอกสารกันด้วยนะคะว่าคันนี้มีเอกสารอะไรกันมาบ้างเนาะ เบื้องต้นจะถ่ายให้ดูภายในห้องโดยสารนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะสังเกตว่า หลายๆตัวเบาะนั่งหรือ อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องโดยสารเนี่ยหลายๆจุดก็ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่นะคะ คันนี้ warranty ศูนย์นะคะคุณลูกค้าจะอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ อันนี้เป็น warranty จากศูนย์ฮุนไดเลยเนาะแล้วก็คันนี้เนี่ยคันนี้นะคะเป็น ลูกค้ารับรถในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ย warranty จะเดินตั้งแต่เดือนปี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็นับไปอีก ห้า ปีก็คือจะหมดโดยประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า ก็คือเดือนชนเดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะหมดคร่าวๆโดยประมาณ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองเนาะ อ่าแล้วก็นี่เลยนะคะ มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ มีประวัติการเข้าศูนย์ให้ทุกระยะชัดเจนมาก คันนี้ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำยาหล่อเย็นแหวนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะคะแล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องนะคะเปลี่ยนมาให้หมดแล้วรอบสุดท้ายที่มีการเช็คศูนย์เนี่ยก็ เปลี่ยนตามระยะทุกอย่างที่ศูนย์แนะนำนะคะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนั่นเองนะท่านไหนซื้อไปเนี่ยก็สามารถใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้รถสวยมากภายในห้องโดยสารเนี่ยอยากจะถ่ายให้คุณลูกค้าดูแบบชัดมากๆแต่หญิงไม่แน่ใจว่าไลฟ์สดเนี่ยมันจะชัดขนาดไหนอย่างคันนี้นะคะตัวหัวเบาะเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะเบาะหน้าเบาะหลังภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะไม่มีริ้วรอยเลยรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อแล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ด้วยนั่นเองนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านท้ายกันต่อเลยค่ะคันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะตะเข็บเดิมทั้งคันตอนนี้พื้นที่ภายในร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ยจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะก็อาจจะเปิดให้ดูไม่ครบทุกจุดเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยนี่ตัวรถเป็นสีแบล็คบราวน์สวยงามแบบนี้เลยนะคะถัดมานะคะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวครอบกันรอยกันกระแทกมาให้นะคะอันนี้เป็นตัวใส่เพิ่มเนาะเพราะว่าวัสดุเดิมเขาจะเป็นสีเดียวกับผนังด้านในตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะคุณลูกค้าอยากให้ดูให้ชัดเจนเลยนะว่าคันนี้ใหม่มากๆพลาสติกตรงหัวเบาะเนี่ยแทบจะไม่ได้แกะเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยหัวน็อตก็เดิมหมดนะคะฝาท้ายไม่เคยมีรอยโดนไขนะคะซ้ายขวาเลยตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะตะเข็บเดิมทั้งคัน นี่เลยนะคะใครหารถยนต์ฮุนไดอยู่เนี่ยหญิงแนะนำให้มาเยี่ยมชมที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้เลยเพราะว่าตอนนี้มีให้เลือกสรรหลายคันมากๆนะคะอย่างคันนี้เองเนี่ยก็เป็นได้เป็นตัวโฉมใหม่โฉมเชนตัวสุดท้ายนะคะวารันตีศูนย์ยังเหลืออยู่คันนี้เป็นรุ่นท็อปดีลักซ์ออปชั่นแท้จากศูนย์ฮุนไดเลยนั่นเอง เรามาดูภายในห้องโดยสารฝั่งนี้กันบ้างนะคะว่าภายในจะเป็นอย่างไรกันที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยก็ได้เป็นยางใหม่ด้วยเป็นยางใหม่แกะกล่องปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแล้วก็ได้ในส่วนของ เรื่องของการ maintenance มาให้แล้วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเฟืองเอ่อน้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้คือทำมาให้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันก่อน วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยนั่นเองเนาะและที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะคะก็ได้เป็นผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมทั้งคันเลยค่ะคุณลูกค้า เนี่ยจะเห็นพอเราดูผ้ายางเสร็จจะเห็นบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะคุณลูกค้า พลาสติกที่เขาติดตั้งตอนที่เขาซื้อมาจากตอนป้ายแดงเนี่ยก็ยังอยู่หมดเลยนะคะ ใหม่มากๆคันนี้ ใครหารถยนต์ฮุนไดก็คือนำเสนอเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ออปชั่นมาให้ครบหมดแล้วกับสภาพรถแบบกิบๆมาแบบนี้เลยนั่นเองเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในจุดอื่นกันบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวหญิงจะขออนุญาตให้ดูภายในกันบ้างเนาะคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยของเราเนี่ยคือรุ่นท็อป Deluxe เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัว Cruise Control อะไรมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้เองตอนนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะ แล้วก็ได้น้ำมันเครื่องไปอีก หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ก็ใช้ต่อได้เลยเนาะ แล้วก็นี่นะคะออปชั่นรุ่นท็อป Deluxe ของเราเนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเบาะร้อนเบาะเย็นมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นท็อป Deluxe ตัวนี้เนาะ นี่เลยนะคะแอร์เป็นอัตโนมัติให้ครบคันหมดเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะคันนี้เนี่ยก็มีในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางมาให้แล้วด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นปิดไว้นะคะ ใครสนใจเนี่ยก็ได้ใช้ไปต่อใช้ต่อได้เลยนะคะ กล้องเขาก็จะมีฝังอยู่ด้านหลังเนาะแล้วก็คันนี้เองพลาสติกที่บังแดดทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวาเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ คุณลูกค้าโฉมเนี้ยเนี่ยเขาจะมารุ่นท็อป Deluxe เขาจะมาพร้อมด้วยตัว Wireless Charging ให้แล้วนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้ก็รองรับโทรศัพท์ที่มี Wireless ด้านหลังนะคะ ก็วางแล้วก็ชาร์จแบตได้แบบสบายๆเลยเนาะนอกจากนั้นเนี่ยโฉมนี้เนี่ยเขาก็ยังมีที่ชาร์จแบตให้อีกหลาย ๆ จุดนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังเนาะแล้วตอนนี้นะคะที่กล้องจับอยู่เนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าภายในเบาะเบาะตอนหลังเนี่ยใหม่มากๆ แล้วก็หัวเบาะหลาย ๆ จุดเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะ รวมถึงตอนหน้าคนขับด้วยเช่นกัน อันนี้เบาะของผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ใหม่มากๆ คุณลูกค้า ใหม่มากๆเลยนะคะอ่าคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวพามาดูสวิตช์อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังราคาพิเศษที่จะจัดโปรโมชั่นในวันนี้กันนะคะ นี่ในส่วนของตัว อันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะคะกันลื่นไถลอะไรก็มาให้ครบคันหมดเลยเนาะแล้วก็กุญแจเนี่ยของเราก็มาครบคันเช่นกันนะคะ ศูนย์จะให้ชุดนี้มาสองดอกนะคะ แล้วก็จะให้ตัวรีโมทมาอีกหนึ่งอันนั่นเองเนาะ เรียบร้อยกันไปแล้ว ประตูทุกจุดตะเข็บเดิมหมดนะคะ ประตูทุกจุดอะไรเงี้ยคือตะเข็บเดิมหมดนั่นเองเนาะรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะอ่าสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า สีสวยๆแบบนี้เลย ออปชั่นมาครบเม็ดอาร์คคือเดิมหมดนะคะ เม็ดอาร์คเดิมหมด คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฟังในเรื่องของราคาโปรโมชั่นของ Hyundai H-1 รุ่นท็อป Deluxe คันนี้กันนะคะคุณลูกค้า หญิงขอย้ำอีกทีหนึ่งนะ คันนี้นะคะเป็น Hyundai H-1 รุ่นท็อป Deluxe มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็วารันตีศูนย์ยังคงเหลืออยู่ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ ซื้อคันนี้ไปก็จะแถมไปด้วยยางใหม่แกะกล่องนะคะ ยางใหม่แกะกล่องปี สองพันยี่สิบสาม ได้ในเรื่องของการที่ดูแล maintenance ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้แล้วนะคะ รวมถึงพวกน้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้ให้ชัดเจนหมดเลยตามระยะที่ศูนย์กำหนดมาแล้วนะคะ ใครซื้อไปก็ไม่ต้องไปถ่ายของเหลวอะไรแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็มีผ้ายางเข้ารูปมาให้แล้ว มีกล้องบันทึกการเดินทางมาให้ครบครันหมดเลยเนาะ พร้อมใช้งานมากๆ กับรถสภาพใหม่ๆแบบนี้ไม่เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตร ภายในใหม่มากๆนะคะ พลาสติกหลายๆจุดยังไม่ได้ลอกออกเลยเนาะ คราวนี้นะคะเรามาถึงราคากันบ้างค่ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะคันนี้เนี่ยหญิงจะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณนะคะ สองหมื่นสี่พัน กว่าๆเท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการผ่อนถูกลงกว่านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนต้องการซื้อสดเจ้ารถยนต์ Hyundai H-1 คันนี้นะคะ ถ้าซื้อสดกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองของเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นราคาพิเศษที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทได้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะจบไลฟ์สดกันไปในวันนี้นะคะ ใครที่ ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์ Hyundai H-1 ใช้งานนะคะ แวะมาเยี่ยมชมที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้เลย มีให้เลือกสรรหลายคันมากๆ มีออปชั่นหลายออปชั่นให้เลือกสรรมากๆนะคะ ราคาย่อมเยากว่านี้ก็มีเช่นกัน สนใจรีบทักมาสอบถามกันเนาะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆ เข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะ ยังไงแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนเนาะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็รถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย